คุณรู้ไหมคะ ว่าคนญี่ปุ่นมีเคล็ดลับชะลอวัยที่นักวิทยาศาสตร์ยืนยันแล้วว่าได้ผลจริง แค่หยุดกินตอนอิ่มแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์หรือที่เรียกว่า Hara Hachi Bu ที่เกาะโอกินาวาญี่ปุ่น ซึ่งขึ้นชื่อว่า Blue Zone มีคนอายุเกินร้อยปีมากที่สุดในโลก และพวกเขาทำสิ่งนี้ทุกวัน Hara Hachi Bu แปลตรงตัวว่าหยุดกินเมื่ออิ่มแค่ แปด ส่วนจาก สิบ งานวิจัย Calorie Trial พบว่าแค่ลดพลังงานลงวันละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยไม่ขาดสารอาหาร สามารถลดการอักเสบ ปรับอินซูลิน และชะลอการเสื่อมของเซลล์ได้จริง เพราะเมื่อร่างกายต้องไม่แบกรับการกินเกิน ก็จะลดอนุมูลอิสระ และเปิดโหมดออโทฟาจีหรือการซ่อมแซมเซลล์ตามธรรมชาติ ดังนั้นถ้าอยากอายุยืนแบบคนญี่ปุ่น ลองหยุดกินก่อนอิ่มสักนิด นี่คือวิธีง่ายๆ ที่ช่วยชะลอวัย และดูแลสุขภาพได้จริงค่ะ ถ้าอยากให้ยกตัวอย่างเมนู Hara Hachi Bu ที่คนไทยทำตามได้ง่ายๆ คอมเมนต์บอกไว้เลยนะคะ